หลังหนึ่งอยู่นี่ บ่วงดีดเอาดิ้นดิ้นพี่น้องดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ จักแต้ม บ่วงดีดหลังหนึ่ง เอ้ยเบือดีดสองหลังตอนมีแต้มหนึ่งแล้ว ถอยออกมาเลยพี่น้องดิ้น นี่พี่น้องว่ามีดอกนี่ห้อยข้องหนูอยู่นี่ นี่ครับนี่เบิ่ง กัดหญ้ามุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ให้เจ้าออกไปละ ให้เจ้าออกไปแล้ว อีกแล้วโดนอีกแล้ว ทางเอานั่นนั่นครับนั่นครับเรียบร้อยพี่น้องนั่น นั่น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  อ่ะหลังจากยามบ่วงวันที่2เสร็จพี่น้อง เขากูออกมาบางส่วนค้างไว้ อ่ะส่วนที่กูออกมามาเบิ่งน้ำกันครับ มาใส่หม่องไม้เลยพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่3พี่น้อง <laughs> ไม้หลายแห้งครับผมไม้หลายแห้ง นี่ครับ เบิ่งทางพี่น้อง นี่ นะครับเบิ่ง ลู่พี่น้องลู่เป็นแปดเลยครับผม เอาดักไว้ตรงนี้ทางลง ทางลงสิมาให้หน้ามากินเขาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งนะลู่ คุยเพิ่น คุยเพิ่นนี่ ผมดักไว้ในเห็นหนึ่ง ทางสิลงมา นี่ครับ เป็นแปลนเลยครับผมนี่ แล้วก็มีอีกอันนึง เทิงๆก็มีพี่น้อง ด้านบนมีอีกสองหลัง นั่นครับผม ลู่อยู่นี่พี่น้องมีลู่อยู่นี่ แล้วกันอีกอันนึงครับ นี่ ครับ ลู่อยู่ในนี่แหละพี่น้อง คุยเพิ่นนี่ครับผมคุย โอเคครับเดี๋ยวจะพาไปดักตรงนั้นต่อ โพนนั่นพี่น้อง อายะคือกันโอเคครับผม มาเบิ่งจุดนี้กันครับผมอีกขุยหนึ่งใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ดักไว้เทิงนั่นอันหนึ่งก่อน ลงมาตรงนี้ นี่ครับผมทาง นี่ครับ งามๆใหม่ๆพี่น้องมีโตแน่นอน นี่ครับผมอันนึง ขุยเพิ่นอยู่นี่พี่น้องนี่ขุยเพิ่นนี่ ขุยอยู่นี่ใหม่ๆใหญ่ๆเลย นี่ครับเบิ่งรอยตรงนี้พี่น้องนี่ เบิ่งรอยนี่ เบิ่งรอยนี่ก็รู้ครับนี่ พี่น้อง ผมดักไว้ด้านบนอันนี้อันนึง โอเคครับสวยๆอีกจุดพี่น้องรุ่นกันครับผม อ่ะมาเบิ่งจุดนี้นับกันครับผม โพ่นนี่เลยพี่น้องดักเมื่อวานนี่ ดักไว้นี่อันนึง บซูน ที่ว่าเหลือบ่วงอันเดียวครับ ผมมาดักเพิ่มพี่น้องนี่ เห็นไหมผมอยู่ในนะ ตามทางเลยเหรอพี่น้องนะ1 2 3 4 4อันเลี่ยงไปนั่น4อันอยู่นี่อยู่หันอันนึงเดี๋ยวผมเนี่ยเหลืออันสุดท้ายไปดักทางนั่นอันนึง แล้วก็ดักอยู่ตรงปูนอันนึง โอเคครับผม รุ่นกันมื้อเช้าพี่น้อง พวกนี้ก็จังคือกัน โอเคครับขอให้มันหมาน สวัสดีครับผม พามายามหนู มือที่3พี่น้องหมายเก่ามือที่3แต่ว่าขยับ ไปเรื่อยครับ ปรับ ง่ายมองไปเรื่อยพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งจุดแรกน้ำกันครับ โพ่น นี่ก็อาญะคือเก่าพี่น้อง จุดนี้โพ่นนี่ก็อาญะคือเก่า แต่ว่าใส่ไว้บ่กี่หลัง5หลัง6หลัง อ่ะรุ่นน้ำกันครับผม นี่ครับ โพ่นนี่พี่น้อง นี่จากแต้มบ่ พอจากแต้มหนึ่งก็พอใจ หลังหนึ่งอยู่นี่ บ่วงดีดเอาดิ้นดิ้นพี่น้องดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ จากแต้ม บ่วงดีดหลังหนึ่ง เอ้ยบืดดีดสองหลังตอนมีแต้มหนึ่งแล้ว นี่ ถอยออกมาเลยพี่น้องดิ้น เดี๋ยวมาเบื้องหลังหนึ่งอยู่นี่ หลังนิ่งๆครับ ถือลูกมันพี่น้อง เดี๋ยวผมออกมาให้เบิ้ง แต่กี้ดิ้นรบห้อง ถือลูกมันตัวแม่ไปใส่ เบิ้งคุยนี่ ตัวแม่นี่บ่ธรรมดาพี่น้อง ใหญ่เลยล่ะบ่น้อย ตัวแม่นี่บ่น้อยครับแต่ว่าได้ถือลูก หลังนึงอยู่นี่ หลังนึงอยู่นี่ บ่ลัน เป็นแต่ลันหายลันขาดพี่น้อง ไปทางเลยป่ะ อีกหลังนึงอยู่นี่ หลังนึงอยู่หันบ่ลัน นี่อย่างบางทาง ตัวแม่บ่ถือพี่น้อง โพดนี่ได้ลูกตัวเดียว บ่วงจังหลังนี่หาหกหลัง ถือลูกน้อยตัวเดียวพี่น้องรุ่นๆตัวบ่ใหญ่ โอเคครับ เก็บก่อนพี่น้อง ได้แต้มหนึงแล้วแหกหมาน จุดแรกแหกหมานแล้วพี่น้องโอเคผม อ่ะหมานแล้วแต้มหนึงครับผมหนูน้อยๆรุ่นๆพี่น้อง มาเบิ่งโพ่นที่สองพี่น้อง โพ่นที่สองกับร่างการด้วยกัน บอกเลยครับอลังการด้วยกัน แต่ละจุดนี่มีแต่จุดงามๆพี่น้อง อยู่ที่ว่าเขาสิได้บ่ได้เท่านั้นล่ะ อ่ะมาลุ้นกันครับผม ขอให้มันหมาน นี่พี่น้อง จุดนี้อยู่นี่ ลงข้างล่างก่อน ลงข้างล่างก่อนครับ นิ่งครับ นิ่งครับไม่นิ่งหลายหลังให้ล่ะ อันก็นิ่งครับ อันนี้ก็นิ่งอุ้ยคือนิ่งพี่น้อง อันนี้งามๆเลยครับ อันนี้ก็นิ่งครับ อุ้ย ผิดคาดครับผม ผมว่ามันข้างล่างหรือว่ามันจังๆเลยพี่น้องนี่ ว่ามันจะต้องมีแต้มแล้วครับเบิ้งข้างบนอีกสองหลังน้ำกัน ด้านบนมีสอง นิ่งครับผม อันนี้ก็นิ่ง บ่ทำงานจักหลังเลยพี่น้อง เอาหนูไปใส่ ห้อยใหม่ๆอยู่แหม ข้างล่างสี่หาหลังข้างบนสองหลัง ห้อยใหม่ๆอยู่แหมพี่น้อง อุ้ย งงเลยครับผม งงเลย เดี๋ยวไปเบิ้งอีกจุดหนึ่งตรงนั้นก็เป็นคุยคือกันครับผม อยู่พูนครับ เป็นคุยคือกันงามๆใหม่ๆคือกันครับผม อ่ะโอเคครับ จุดที่สองผิดคาดครับผม ผมว่าจงมีจักแต้มหนึงแหละเด้อสะดอกพี่น้องอุ้ยผิดคาดผิดคาด ผิดคาดอย่างแรงเลยครับ บ่วงฮอดกับบดีพี่น้อง จุดที่สองบ่วงฮอดกับบดี หนึ่งหนูเก่งสอง มีคนเอาไปกินแล้ว <laughs> อ่ะมารุ่นขุยนี่น้ำกัน ขุยนี่นาทีไม่ไหมล่ะครับ ขุยนี่ รอยใหม่ๆอยู่ อุ้ย ดีด นี่พี่น้องดีดแต่บ่มีตัว เดี๋ยวรุ่นต่อรุ่นต่อ อันนี้นิ่งครับ อันนี้นิ่งครับ อันนั้นก็นิ่ง อู้เจอหนูเก่งสิพี่น้อง นี่ก็นิ่ง นี่ก็นิ่ง ดีดหลังเดียวครับผม จริงๆไม่ต้องดักแซ่พี่น้อง จริงๆถ้าเจอแบบนี้ แบบนี้ แบบโพ้นนั่น ต้องดักแซ่ แต่ว่าผมเก็บแล้วครับ มื้อนี้มื้อที่3แล้วพี่น้องแถวนี้ ผมสิไปใส่แถวอื่น เพราะว่าไม้เกี่ยวเขาใหม่ๆแล้วนี่หลายครับ มีไม้หลายพี่น้อง เสียดายพี่น้อง 2จุดติดๆเลยครับ เฮ้ย เซ็งเซ็ง 2จุดติดๆเลยครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกจุด 2หลัง อันนี้เป็นทางซื่อๆพี่น้อง เป็นทางซื่อๆ ผมดักไว้2หลังอยู่แถวนี้ บ่วงผมอยู่ใส่ปลาคือส่ง มุนมุน นี่ครับ ปลาเป็นมุนมุนอยู่นี่ นี่ อ้าว นี่ปลาเป็นมุนมุนอยู่นี่พี่น้องนี่ แล้วบ่วงผมบ่เห็น โอ้ย นี่ทางหนูมันมาจังซี่ผมใส่มานี่ นี่ทางหนู เซ็ตเขาพี่น้อง บ่วงผม นี่ ห้อยยางสินี่ นี่พี่น้องห้อยยางบู ห้อยคนหรือห้อยหมา บูไปนี่ ห้อยบูไปนี่ เป็นห้อยหญ้าล้มๆบู คือห้อยคนยางนี่ อีกหลังหนึ่งใส่อยู่แถวนี้ นี่ทางหนูนี่ อุ้ย นี่ไม้ผมนี่พี่น้อง โอ้นี่ดีบ่วง หลังนี้บ่วงอยู่บ่วงอยู่นี้ แต่ว่าห้อยยางมานี่พี่น้อง เป็นห้อยยางนี่ห้อยข้องยางหญ้าลบมัน ห้อยมุนๆ นี่พี่น้องบ่มีดอกนี่ห้อยข้องหนูอยู่นี่ นี่ครับนี่เบิ่ง กัดหญ้ามุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่ให้เจ้าเอาไปละ ให้เจ้าเอาไปแล้ว อีกแล้วโดนอีกแล้ว โอเคครับผม ว่าได้กินจ้อย รุ่นกันต่อครับผม ข้างหน้ามีอีก3หลังครับ ข้างหน้ามีอีก3หลัง จุดนี้เพิ่นเจาะปองออกมาไหม บ่ออกมาเลยพี่น้องบ่อยู่บ่มีบ่ดิ้นเลยบ่ มือแรกผมดักนี่ มือที่สองย้ายมาดักตรงนี้ครับเพิ่นเจาะปองไหม บ่ผ่าน อีกหลังนึงอยู่ในนั่นพี่น้อง ห้อยมันขึ้นมาแตาสา อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งนี่บ่ นี่ ทางเอานั่นนั่นครับนั่นครับเรียบร้อยพี่น้องนั่น นั่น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  ผมบอกแล้วห้อยขึ้นมาตาสาพี่น้องเพิ่นสิออกมาเขามากินเขาอยู่นี่ เรียบร้อยครับผมอ่ะ เดี๋ยวเก็บแต้มนี้ก่อนเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับผมสวยๆ แต้มที่สองมาแล้วครับ อ่ะมาลุ้นอีกหลังนึง หลังนึงอยู่นี่คือกันพี่น้องอยู่สาสิขึ้นมาเนี่ย อู้เห็นบ่วงดีถือมาแต่ไกลๆนี่โตบ่ อุ้ยบ่มีโตพี่น้องนี่ ผมดักไว้นี่นี่ครับนี่ปองเพิ่นออกมานี่พี่น้องนี่ กาเพิ่นสิมากินเขาอยู่นี่ นี่จังได้ก็มาแท้ ดีดบ่โดน อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่ง หนูเขี้ยวคุยหนึ่งนั่นกันพี่น้องผมปรับไป หนูเขี้ยวหนูนี่ใส่3มือพี่น้อง มือที่แรกผ่านมือที่สองนิ่ง มือนี่สิเป็นจังใด แล้วก็ ทางที่เป็นป่าหญ้าคา ใส่แซ่ไว้คือกัน เมื่อวานได้แต้มหนึ่ง อยู่หลังสุดท้ายของป่าหญ้าคาครับ มีผ่านมีหยังอยู่อ่ะ โอเคครับไปรุ่นกันต่อพี่น้องขอจากแต้ม2แต้มครับผม มาลุ้นกันต่อครับผม จุดนี้หนูเขียวครับ ผ่านบ่วงมือ แรกแล้วมือหนากันนิ่งไปเลย พี่น้องว่าในหลังนี้ผ่าน เห็นบ่ครับนี่ พอผ่านมือนึงแล้วมือหนาที่นิ่งเลยครับ เก็บครับมือนี้เก็บ หลายมือแล้ว ผมดักไปสองฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งมาดักทางนี้ ทางนี้ก็นิ่ง อ่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งตรง ขุยน้ำกัน มือที่สามพี่น้องมือนี้ ที่เป็นจังได ดักสามมือ ที่ได้โตบ่ เก่งแห้ง นิ่ง หลังนี้นิ่ง ข้างในนั่นนิ่ง บุ้ยเก่งขนาด อีกหลังนึง หลังนี้ก็นิ่งครับ ข้างใน นี่มีสองหลังตรงใด โอ้นี่มีสองหลังอยู่นี่หลังนึง นิ่งครับ หลังนี้ก็นิ่ง ฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้ สองหลังคือครับ นี่ครับนิ่ง ย่อมครับผม สามมือพี่น้องคุยนี่ย่อมเลย โอเคครับเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อ ตรงพุ่นครับผม อ่ะมารุ่นกันครับผม จุดนี้ไม้ปลาหญ้าค่า ดักแซ่คือกันพี่น้อง ดักแซ่ไว้ บ่วงหลายหลังอยู่ครับ แต้มบ่ นิ่งกิ๊บเลยครับบ่วงบ่ขยับเลย หลังนี้ก็นิ่ง คือเก่า พี่น้องคุย ก็ไม่ไหม้อยู่เด้ หลังนี้ นิ่งครับ ไม้ก็เป็นตะโดดพี่น้อง หลังนี้ก็นิ่ง เมื่อวานได้ไปแต้มหนึ่งอยู่ท้ายๆครับ สูงใหญ่อยู่ นิ่งครับ นี่ก็นิ่งครับผม บ่ทำงานเลยพี่น้อง นิ่งสนิทเลย นี่ได้เก็บออกดีพี่น้อง นี่จักแต้มบ่แถวนี้ นี่ก็นิ่งครับผม งาม บ่ผ่านเลยไหม เมื่อวานนี่หลังนี้ ผ่านคือนิ่งกิ๊บ อยู่นี่หลังหนึ่ง ขอเติมอีกจักแต้มหนึ่งครับผม ขอเติมอีกแต้มหนึ่ง ย่างบ่ จุดนี้ย่างโตบ่ บ่วงเขาอยู่ไสล่ะพี่น้อง บ่วงอยู่ในนั้น นิ่งครับผม เมื่อวานในตัวหนึ่งอยู่นี่ครับ นี่พี่น้อง ในตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ โอ้ย นิ่งแฮะ นิ่งให้นิ่งค่ะ ฝั่งนี้ เมื่อวานผ่านทั้งสองหลังเลยครับ เมื่อวานผ่านทั้งสองหลัง ผมขยับตำแหน่ง ย้ายตำแหน่งหน่อยนึง อ่ะ มาเบิ่งกันครับ มาลุ้นกัน หนูเก่งแฮงพี่น้อง ผ่านมือเดียวแล้วก็ พอผ่านแล้วก็สินิ่งเลย ย้าย บ่นั่นเลย นั่นเห็นบ่ครับนี่ นิ่งเลย นี่ครับ บ่มีหยังเกิดขึ้น อีกสองหลังสุดท้าย หนูเก่งแฮงพี่น้อง เพราะว่า พอถืก บ่วงมือหนึ่งแล้วครับ มือต่อมาสิบ่ผ่านบ่ไกลเลย จุดตรงนั้น ไม้นี่ใช้วิธีการดัก แซ่บ่ได้ผลเลยพี่น้อง ใช้วิธีการดักแซ่บ่ได้ผล บางไม้ ถ้าดักแซ่มือที่สองมือแรกบ่โดดมือที่สองนี่ก็โดด แบบ เยอะเลย แต่มือนี้ มันบ่แม่นไม้นี่พี่น้องไม้นี่บ่แม่น นะ สองหลังสุดท้าย นิ่งครับ อันนี้ดักไว้สองมือบ่ผ่านจักมือเลยพี่น้อง นี่หลังนี่หนูมัน นี่หลังนี่หนูมาผ่านอยู่พี่น้องนี่ หลังนี่ หนูผ่านเห็ดบ่วงตบบ่วงผมออกอยู่ อ่ะ ยามครบแล้วครับผม เดี๋ยวเบิ่งผลงานนำกันอีกครั้งนึง มาอัปเดตผลงานนำกันครับผมสำหรับการดักหนูมือที่3พี่น้อง หมายเดียวมือที่3มือแรกได้4แต้ม มือที่2ได้แต้มหนึ่ง มือนี้ได้2แต้มพี่น้อง <laughs> แต่ว่า สำหรับมือนี้ มีโดนร้อยไปแต้มหนึ่งพี่น้องบ่รู้ว่าคนหรือว่าหมาเอาไป เพราะว่าบ่วงก็บ่เห็นเลยพี่น้อง ห้อยหญ้ามุนอุ้ยปุ้ยห้อยกัดหญ้ากัดหยังอยู่ บ่รู้ว่าคนหรือหมาเอาไปพี่น้อง ก็เลย เหลือไป2แต้มน้อยๆ <laughs> อีกอย่างหนึ่งพี่น้องขอสังเกตอีกอย่างหนึ่งไม้นี่ ใส่แซ่บ่เอาเลยพี่น้อง สูตรใส่แซ่หม่องเก่านี่ สมมุติว่ามื้อนี้ผ่านบ่วงแม่นบ่พี่น้องผ่านบ่วงแล้วดีดบ่วงลู่บ่วงแล้ว เฮาใส่ไว้อีกขยับหน่อยนึงก็สร้าง ขยับไปนิดหน่อยซ้ายขวาบ่เอา บ่โดนบ่ไกลเลย ผมลองว่ามื้อนี้มื้อที่3รู้แล้วมันว่าหมายนี่มันบ่เอาเลยแซ่ไปนี่พี่น้อง นอกจากว่า ไม่เลื่อยโดนคือโดนเลยบ่โดนคือเอาออกหมายนี้เด้พี่น้อง บ่โดนคือเอาออกเลย บ่สั่นบ่ได้กินหนูพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มาหม่องเก่า มันไปห้อยใหม่เรื่อยเลยพอมันหูจักบ่วงแล้วมันก็บ่มาไกลเลยครับ ต่างจากคลิปที่แล้วพี่น้องที่ผมใส่แซ่มือที่2มือแรกบ่เอา มือที่2โดน4ตัว5ตัวถือเอาไปตัวนึง จังสั่นถือว่าใส่แซ่ได้ อ่ะพี่น้องก็ไปปรับเอาเด้อครับเด้อ สิใส่แซ่บ่ใส่แซ่พี่น้อง แต่ก็ใส่แซ่ก็ดีมือหน้าบ่ได้ก็บ่เป็นหยังแต่ถ้าได้มันก็ได้พี่น้องมันก็แล้วแต่ครับผม อ่ะโอเคครับ เบิ่งแต้มนำกัน อ่ะนี่ สองแต้มน้อยๆหนูรุ่นตัวหนึ่งหนูน้อยตัวหนึ่งพี่น้อง หนูแม่มันบ่ถือลูกมันถือแต่ลูกมันครับผม อ่ะเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง ฝาก กดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามน้ำครับ ฝากช่องน้อยๆน้ำพี่น้องพรานรักหาอยู่หากิน เจอกันคลิปหน้าคลิปหนูคือเก่าพี่น้อง ผมก็ไปหาใส่หนูคือเก่าพี่น้องช่วงนี้ก็สิเป็นใส่ บ่วงไปก่อน ช่วงนี้ใส่บ่วงก่อนเกี่ยวข้าวใหม่ๆนี่ใส่บ่วง แล้วก็จักหน่อยค่อยสิเป็นกับเหล็กพี่น้อง ค่อยสิเป็นกับเหล็กกับเหล็กเฮาก็หาเก็บตกเอานี่ละหม่องที่เฮาเคยไปใส่นี่ล่ะพี่น้องเฮาไปใส่บ่วงหม่องนี้หม่องนี้ หม่องใดเฮาบ่ได้เฮาก็กลับไปเก็บตก ด้วยกับเหล็กหรือว่าเปิดไม้ใหม่ก็แล้วแต่ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณหลายครับมื้อนี้ครับผม สวัสดีครับ